สวัสดีครับวันนี้เป็นวันศุกร์นะครับที่19ครับธันวาคมปี2568เวลาครับ บ่าย 1:03 นนะครับโดยประมาณมาพบกันอีกหนึ่งวันครับสำหรับอู่อภิชัยออโต้ลพบุรีครับ ซ่อมเบนซ์ BM โฟล์ควอลโว่เป็นยุโรปเฉพาะทางผมช่างปื๊ดครับ ก็ตามที่เห็นนะครับวันนี้นะฮะเป็นคิวของ T4 นะครับขออภัย T5 ครับสีดำที่มาจากอุดรนะครับ ก็อะไหล่ยังมาไม่ครบนะครับ ยังมีขาด ชับอกชับก้านนะครับกันลุนนะฮะแล้วก็ เกี่ยวกับกระป๋องพักน้ำ นะครับ บางส่วนนะครับที่ยังมาไม่ครบ นะครับเดี๋ยวเราได้ตรวจสอบไปพร้อมกันนะครับก็ก่อนอื่นนะผม จะถ่ายให้เห็นว่าอะไหล่ที่เราสั่งมามีเป็นจำนวนมากครับ ในกรณีที่รถวิ่งมีอาการอืดควันดำ เร่งไม่ออกช่วงล่างดังแอร์ไม่เย็นนะครับ ก็น้ำมันเครื่องรั่วเยอะนะระบบสายไฟเปื่อยฉีกขาดหมดนะครับมีการแทะลงกาวนะลัดวงจรนะครับ จากการตรวจสอบนะครับคันนี้จอดหลายเดือนมากนะครับก็ รออะไรจากเมืองนอกครับก็จะมาแต่ละชิ้นละชิ้นนะครับ ซึ่งยากลำบากนะฮะก็คงจะปีหน้าละครับ ถึงจะได้วิ่งนะครับ ก็ มาถ่ายทำให้ดูนะครับเผื่อท่านเจ้าของรถได้ดูอยู่ด้วยนะครับจะได้ดูว่ารถท่านนะยังอยู่ในอู่นะครับอยู่ในห้อย นะครับยังไม่ได้เอาไปจอดเป็นทิ้งเป็นเศษเหล็กที่ไหนนะครับ แล้วก็พยายามที่จะ ติดตามอะไรมาให้จนครบแล้วก็ จะได้ประกอบไปในทีเดียวเลยนะครับอันนี้เป็นบางส่วนเท่านั้นนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูเลยครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ นะ ก็ตามที่ท่านเห็นนี่เลยครับ เนี่ยมีชุดคอยดีนะครับ6ตัวนะฮะอันนี้โอลิงพวกหัวฉีดครับ อันนี้ลูกถ้วยวาล์วนะครับไฮดรอลิกนะครับอันนี้ออยเครื่องครับ แล้วก็ท่อ เทอร์โบนะครับต่างๆนะครับมีท่อน้ำด้วยนะครับล่างบน นะครับกรองดีเซลครับนะฮะท่อน้ำมันเส้นใหม่ครับ แล้วก็ท่อแรงดันออกมาจากปั๊มนะครับเส้นใหม่ครับแล้วก็ยางฝา ครอบวาล์วนะฮะต่อตัวเติมน้ำมันนะฮะเครื่องนะครับแล้วก็ชุดเร่งนะครับมาใหม่นะครับ นะอันนี้ก็ท่อเทอร์โบนะฮะ อินเตอร์นะครับท่ออินเตอร์2 3ช่วงนะฮะ3ท่อนนะ วาล์วน้ำครับ ใหม่นะครับกรองเครื่องครับนะเดี๋ยวน้ำมันเครื่องว่ากันอีกทีหนึ่งอันนี้ชาร์ปแคมพาลูเบียวนะครับบนฝา สูบนะครับ2ชุดครับ นะก็แคมใหม่ครับแกะกล่อง เอาเราลิ้นนะฮะหรือที่เรียกว่าแคมชาร์ปครับของใหม่แกะกล่อง ไดสตาร์ทใหม่ครับ นะท่ออากาศในมือสองครับ นะมือหนึ่งแพงมากครับหาไม่ค่อยได้ด้วยนะเลยเอามือสองสภาพดีมานะครับไม่มีรอยแตก ของเก่านะจะติดกาวมาเต็มเลยครับตรงนี้นะครับ นะก็เลยเอามาให้ดูนะครับยางฝาครอบวาล์วครับพร้อมน็อต ชุดใหม่ทั้งชุดนะครับบวกฝาครอบวาล์วชิ้นใหม่เลยสีบอลนี่ครับ นะประเก็นนะชุดใหญ่ นะครับใช้ของเออร์ลิงครับนะทดแทนได้นะครับประเก็นฝาสูบครับ นะ ก็ของเออร์ลิงเช่นกันครับนะ ตามที่ท่านเห็นนี่เลยครับ นะ ส่วนฝาสูบครับใหม่แกะกล่องนะครับ ตามที่เห็นนะครับเดี๋ยวรอสั่งวาล์วไอดีเสียด้วยนะฮะ ส่วนหม้อน้ำใหม่ครับ นะครับยังเหลือพวกพัดลมไฟฟ้าล่ะครับ นะที่ต้อง อาจจะเตรียมนะอะไรที่มัน มีผลร้ายต่อเครื่องยนต์นะครับเพราะว่าทำเนี่ยหมดไปหลายแสนนะฮะ ก็ต้องดูแลให้ดีหน่อยนะครับส่วนเครื่องยนต์ครับก็ยังอยู่ด้านนอกอยู่แบบนี้ครับ นะเตรียมล้างนะครับเพื่อรอเลยครับส่วนดอกวาล์วครับนี่ฮะ10 ดอกเครื่องยนต์5สูบครับวาล์วไอเสียนะ5นะฮะ5ดอก นะครับไอดี5ดอกครับ ดูสภาพวาล์วไอดีครับแย่แล้วครับ เนี่ยฮะ เป็นตามมดเต็มนะครับด้านหลังนี่ครับ ก็ต้องเปลี่ยนนะครับนะวาล์วอีก10 ดอกนะฮะไอเสีย5ไอดี5นะครับ ตามนี้เลยครับนะครับ ก็เราก็จะดูแลให้ตามส่วนนะครับคลิปนี้ถ่ายให้เห็นว่าท่านไหนที่ใช้รถโฟล์ค T5 นะครับ ก็ที่อยู่บนท้องตลาดทุกวันนี้แล้วก็อยู่ในเต็นท์ด้วยนะครับแล้วก็รอการจะขาย นะครับให้เตรียมกำลังทุนกำลังทรัพย์ไว้ให้ดีนะครับเวลารถมันมีปัญหา service เกี่ยวกับเรื่องเครื่องยนต์ดีเซลนะครับค่อนข้างใช้เงินเยอะมากครับ นะเป็นหมื่นไม่ต้องพูดถึงครับเป็นแสนครับ นะ แบบต่ำๆนะนี่เอาแบบว่าเบาๆนะครับถ้าสั่งพวกชุดเสื้อออย เครื่องมาด้วยเนี่ยก็ตก60,000นะครับเฉพาะเสื้อออยเครื่องอย่างเดียวอลูมิเนียมก้อนเล็กๆก้อนนิดเดียวครับ 5-6 หมื่นแล้วครับ เพราะฉะนั้นนะใช้เงินเยอะมากครับนะ บางตัวเนี่ยแพงกว่าเบนซ์ซะด้วยซ้ำไป นะครับเพราะโฟล์คส่วนมากจะไม่มีของเลียนแบบมากเท่าไหร่ นะครับและยี่ห้อทดแทนก็บางตัวถึงจะใช้กันได้ นะครับ ก็มีราคาที่สูงครับเป็นรถ VIP นะครับและรถใช้เดินทาง ระยะไกลนะครับสะดวกการขึ้นลงนะมีประตูสไลด์2ด้าน แล้วก็ระบบความปลอดภัยค่อนข้างมีโครงสร้างที่ใหญ่นิรภัยที่ดี ระบบเบรกที่เยี่ยมนะฮะแต่รูปโฉมโครงสร้างก็สู้พวกเวลไฟเอาผาดไม่ได้ก็จริงนะครับแต่ ระบบการขับเคลื่อนต่างๆของเครื่องยนต์อะไรมีความทนทานนะครับอยู่พอสมควรคันนี้นะครับที่ เราต้องมายกก็เพราะว่าเจ้าของให้ช่วยมายกนะครับมาจากจังหวัดอุดรนะครับสไลด์มาเพราะว่าได้รับรถมาแบบนี้แล้วก็มีปัญหาเยอะ นะครับรถวิ่งใช้งานไม่ปกตินะครับกลัวจะไปเสียกลางทาง นะครับกลัวจะไปซ่อมใหญ่ แล้วก็ซ่อมทีละหน่อยมันก็ไม่จบเพราะนั้นจึงมา ทำที่เรานะก็ เวียนมาดูที่อู่หนึ่งรอบแล้วนะครับ ว่ารถเนี่ยอยู่ไหมอะไรให้ไปถึงไหนแล้วความคืบหน้าเราก็แจ้งให้ท่านทราบเลยนะครับว่าเนี่ยบนโต๊ะนี้ทั้งหมดแล้วครับ นะที่เรารอมาหลายเดือนแล้วของพวกนี้มาครบ ตั้งนานแล้วนะฮะมีฝาสูบอันเดียวนะที่เพิ่งมาเมื่อ2 วันนี้ครับฝาสูบนอกนั้นมันของบนโต๊ะที่ท่านเห็นอยู่เนี่ยทั้งหมดมาหลายเดือนแล้ว นะครับมาประมาณสัก3 เดือนแล้วมั้งฮะ นะเพียงแต่ว่ารอชุดมัดไฟ นะครับแล้วก็รอ เกี่ยวกับเรื่อง สายไฟท่อนบนนะครับที่เราสั่งไปแล้วเนี่ย ผู้ที่เราสั่งเนี่ยเขาเจ็บป่วยนะภรรยาก็ไม่รู้เรื่องนะก็ต้องไปติดต่อกันเอามาจนได้นะเพราะสั่งนอกต้อง2 เดือน60 วันนะครับถึงจะได้ของ เพราะเราไม่เอาของเก่านะฮะเราไม่เอาของที่ใช้แล้วแล้วก็มาสวม เพราะฉะนั้นอะไรที่มัน ต้องการความเสถียรนะครับเกี่ยวกับระบบไฟหรือในชุด mechanic ของเครื่องยนต์เราก็ต้องการอยากได้ใหม่ นะครับเพราะว่าเจ้าของรถก็ถลำเงินไปเยอะแล้วนะครับก็อยากได้ ชิ้นส่วนใหม่ๆนะครับเพื่อความคงทนครับอาจจะใช้ระยะยาวได้นะครับไว้เดินทางได้นะครับเพราะนั้นก็จะทำให้เต็มที่นะคลิปนี้ก็ให้ดูไว้เป็นวิทยาทานนะครับสาธารณะสำหรับท่านที่จะใช้รถ T5 หรือกำลังจะซื้อ T5 นะครับ ไปยืนคุยกับผู้ขายนะครับระวังจะโดนชักชวน แล้วก็หลวมตัวซื้อมานะครับเพราะนั้นดูเงินในกระเป๋าท่านด้วยนะครับหากมีเงินแสนสองแสนครับ ไว้เมทแนนนะครับไม่ต้องซื้อหรอกครับเก็บเงินไว้ดีกว่าครับเก็บไว้ใช้อย่างอื่นครับ นะครับก็ฝากไว้เท่านี้นะฮะ ถ้ามีเงินเยอะมากๆหรอครับก็ซื้อมาก็ลองมาปั้นดูนะครับถามว่าคุ้มค่าไหมมันคุ้มค่าอยู่แล้วครับ การเดินทางไกลที่นั่งรถตู้นะครับสำหรับคนเฒ่าคนแก่หรือคนที่มีอายุค่อนข้างนั่งสบายเหยียดขาได้ดี มีความปลอดภัยสูง นะครับแล้วก็ รถสามารถทำความเร็วได้นะครับเกาะถนนนะครับก็ลองคิด ให้รอบด้านนะครับว่าเราจะซื้อมาเพื่อประโยชน์ อะไรบ้างซื้อมาขับแค่ใกล้ๆก็อย่าซื้อดีกว่าขับมาเดินทางไกลบ่อยๆจะให้พ่อแม่ไปเที่ยวอย่างมีความสุข แล้วเราไหวเราก็ซื้อมาครับแต่ต้องซ่อมให้ถึงนะครับหากวันใดซ่อมไม่ถึงเวลาเราพาผู้ใหญ่ไปขึ้นรถแล้วไปเสียกลางทางกลายว่าซื้อความทุกข์เข้าบ้านเหมือนที่ผมบอก จะพาพ่อแม่ไปมีความสุข กับการที่เราได้ประสบความสำเร็จในชีวิตกลับกลายว่าสร้างความทุกข์ให้พ่อแม่ในบั้นปลายชีวิตไป อันนี้ก็ต้องลองคิดดูแต่ถ้ารถที่สมบูรณ์สามารถเดินทางทั้งไปทั้งกลับได้ในแต่ละเดือนพาพ่อแม่ไปเที่ยวในชีวิตที่เหลืออยู่ผมว่าสมควรคุ้มค่าคุ้มราคาที่เราต้องจ่ายไป นะส่วนบางท่านก็พ่อแม่เจ็บป่วยต้องการขึ้นลงสะดวกบางทีก็ขึ้นวีลแชร์บางทีก็ขึ้นรถ เข็นก็สามารถขึ้นรถลงรถได้อย่างสะดวกก็เห็นสมควรใช้รถตู้นะครับวิ่งระยะไกลแล้วก็นำ พ่อแม่เราหรือญาติพี่น้องเราส่งโรงพยาบาลหรือไปตามที่แพทย์นัด ก็ดีนะฮะก็ดีก็เห็นสมควรส่วนท่านไหนที่ไม่มีในกลุ่มที่ผมพูดมาไม่สมควรออกรุ่นนี้ในทุกกรณี นะครับหรือท่านไหนที่ต้องการไปเป็นหมู่คณะไปกันเยอะๆญาติเยอะครอบครัวใหญ่ลงขันกันซ่อมอย่างนี้คุ้ม นะฮะแต่ถ้าไม่มีในกลุ่มที่ผมพูดไม่เห็นสมควรซื้อมาใช้ในทุกกรณี นะครับเพราะท่านจะทนค่าซ่อมไม่ไหว นะครับช่างก็มีจำนวนน้อยอู่ซ่อมโฟก็น้อย นะบางอู่ก็เล่นตัวบางอู่ก็ โกงอะไหล่มือสองนะถีบราคาขึ้นไป นะครับเพราะฉะนั้นมันมีหลายรูปแบบมากรถที่ใช้ในท้องตลาดมีอะไหล่ง่าย service ถูกช่างที่ไหนก็ทำได้อันนี้เห็นสมควรครับนะแต่ถ้าเกิดว่ารถ อยู่ในกลุ่มที่ผมพูดนี่ ค่อนข้างน่ากลัวอย่างเช่นคันนี้ไปรื้อเครื่องมาแล้ว overhaul เครื่องมาแล้วนะครับมีรอยกาทากาวมาเต็มเลยแล้วก็ใช้ของเก่าทั้งนั้นเลยปุแปะปะมานะยัดคืนมาเอากาวช่วย แล้วก็ ไม่ประสบผลสำเร็จแค่เครื่องติดก็นำรถออกมานะครับเครื่องตั้ง mark ก็ไม่มีนะครับการที่ mark ผิด2มิลถึง3มิลก็มีผลแล้วครับในรถรุ่นนี้นะครับเพราะฉะนั้นต้องมีเครื่องไม้เครื่องมือให้ครบทีมช่างต้องมีประสบการณ์แล้วก็ ต้องใจเย็นนะทำแบบละเอียดถ้ารีบมากโอกาสผิดพลาดสูงเพราะเวลาต้องนำออกมาตรวจสอบต้องยกทั้งเครื่องและเกียร์ออกมาด้านนอกแบบที่ท่านเห็น นะครับ ถูกถกถูกรื้อหมดนะครับเป็นการซ่อมที่ค่อนข้างใช้ค่าใช้จ่ายในการถอดประกอบเนี่ย ค่าแรงช่างเนี่ยสูงพอสมควรนะครับก็ตามที่ผมได้พูดไปทั้งหมดครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมช่างปื๊ดครับขอบคุณครับสวัสดีครับ